ครับตอนนี้ยังมีอีกภารกิจหนึ่งครับ คือต้องปีนเขานะครับปีนเขาขึ้นไปนะครับมาวัดถ้ำสายชล ถ้าไม่ได้ปีนเขาถือว่ายังมาไม่ถึงวัดถ้ำสายชลนะครับเราจะปีนเขาขึ้นไปข้างบนจะมีเจดีย์ใหญ่นะครับอยู่บนยอดเขาของวัดถ้ำสายชลอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะครับขึ้นไปเป็นยอดเขาแล้วจะเห็นมองกลับลงมาจะเห็นวิวทิวทัศน์ทั้งหมดของปลายพระยาเลยไม่ว่าจะเลเห็นโรงพักเลเห็นอำเภอเลเห็นตลาดปลายพระยาไปกันเลยครับปีนเขากันไปเลยครับบันไดเห็นเขาว่าประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบขั้นนะครับ อ่าน่าจะขาดเรือกันไม่มากนะครับไปกันเลยครับไปให้ถึงเจดีย์ข้างบนเลยอยู่บนยอดเขาของวัดถ้ำสายชลอำเภอปลายพระยาเราอยากรู้ก็ต้องขึ้นไปเลยครับ โอ้ my god <laughs> มันสูงอะไรขนาดนี้ ครับเดินขึ้นไปเรื่อยๆครับ อยากจะรู้ว่ามันสูงเทียมใดก็ต้องปีนขึ้นไปเลยครับ ถ้ามาวัดถ้ำสายชลนี้มาให้ถึงวัดเขาว่าต้องปีนไปถึงยอดเขานัวและ เล่ที่หันกลับไปข้างหลังมันสูงลิบๆยังไม่ถึงที่นี่ยังเดินมาไม่ถึงครึ่งที่เลยพี่น้อง
Wow.
ไปกันต่อครับ หอบเลยครับ แคทค่าแคทเคยเม็ดเลยถึงบรรลุก็ต้องขึ้น ถือว่ามาออกกำลังกายครับ ชมบันไดนะครับแหล่ทำกันไป นุกครับ ใครมาเที่ยวก็ถือว่ามาออกกำลังกายเลยกันกับเดินขึ้นกันแคทค่าเลยครับแคทค่านะครับแต่คนที่ออกกำลังกายประจำมันก็ไม่ปลือแต่คนที่ว่าแต่ไม่คอยออกกำลังกายเลยนะครับมาขึ้นรับรองว่าแคทเม็ดครับ แคทเคยเม็ด <laughs> ไปกันเลยครับไปกันเลยยังอีกเยอะครับตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งที่นะครับ ไปกันต่อครับไปถึงเจดีย์ข้างบนนู้นแหละเห็นก็ว่ามีเหลนวิวมดกับข้องปลายพญานะครับเหลนวิวมดเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับจะมีเจดีย์ข้างบนนะครับเป็นยอดเขาสูงสุดเลยแล้วเรามองลงมาข้างหลังจะเห็นวิวทิวทัศน์ทั้งหมดของอาตลาดปลายพญาเลยนะครับไปกันต่อพี่น้องเฮ้ย มาถึงตอนนี้เดินแบบช้าๆแล้วมันเริ่มหอบแล้ว ยังเลยยังจังหูเม็ดก่อนต้องไปกันเลยครับเดินไปเลยครับ ขึ้นไปเลยครับเดินกันไปเรื่อยๆนะครับต้องไปให้ถึงจุดสุดยอดเลยนะครับไปให้ถึงยอดเขาเลยครับมาวัดถ้ำสายชลต้องมาให้ถึงยอดเจดีย์ข้างบนครับนี่ไกลแล้วนะครับไกลแล้วพอมาถึงข้างบนนี้มันจะมีเป็นบันไดเล็กนะครับบันไดเล็กอ่าไต่บันไดเล็กไปอีกไม่กี่ขั้นแล้วก็จะถึงอายอดเจดีย์เลยนะครับจะเป็นยอดเขาเลย นะครับโน่นเห็นแล้วโอ้โหเนี่ยครับ เจดีย์นะครับอ่าจะมีเป็นยอดเจดีย์เลยครับอยู่บนยอดเขาของวัดถ้ำสายชลอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ตอนนี้เราถึงยอดแล้ว นะครับอยู่บนยอดเขาสูงสุดเลยนะครับตอนนี้ นานนะครับ อยู่บนเขาเลยตอนนี้อยู่บนเขาเลยเดี๋ยวจะถ่ายให้มองเห็นวิวทิวทัศน์ของตลาดปลายพระยานะครับ นี่เจดีย์นะครับ โน่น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 เดี๋ยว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  ให้มองเห็นเลยครับมองเห็นเลยนะครับตอนนี้เราอยู่บนยอดเขาแล้วนะครับเดี๋ยวซูมมาเห็นว่านั่นแหละนั่นแหละแถวนั้นแหละตลาดปลายพระยานั่นโรงพักปลายพระยา นะครับข้างโรงพักจะมีถนนนะครับ อันนี้นี่นี่บริเวณตลาดปลายพระยานะครับ อ่านะครับนะครับนั่นโรงพัก นะครับแล้วนั้นมีนนซี่เลนแล้วข้างขวามือแดงๆนู้จะเป็นอำเภอปลายพระยานะครับและมาด้านหน้านี้จะเป็นตลาด